พอจะเปิดกล้องไว้กันได้
มาแล้ว
มันเริ่มเละเลย
ไปร่วม แกมา3 มื้อเลยเนี่ย ชนะบอลมาเนี่ย
เล่นกันซุมื้อจนหูทางกันละมั้งวาน
อุ้ยบ่หูเด้
แล้วก็ยังชนะกันบ่ได้อย่างเงี้ย
ไอ้
เออ
เอาทำไม
เอาแต่แม่ไปนะ
มาสิวะผิด เสือ
เอากินพี่ตัว
ไล่กินกูแล้ว
พี่ตัว
เอาสอง <laughs> สองแล้ว
วัดดับ
ท่อกับเขาก็
เขาบ่ได้
เอาเขากินสอง
กินมันสิ
เอามาเฮ้ยความกินสองเลย
ได้บ่
บ่ได้ เราอุด
แตกก่อนไปยัย
ต่อกันได้มั้ง
เดี๋ยว ไปที่เขากินไว้เขาสิไปใส่
เรียกกินเอาตัว
เออเอากินเลย เอาสัตว์พังดีกว่าโอ้คือว่าเขาทั้งพี่วะ
เขากินไปเลย
เออ
บ่ทางนี้ละไอ้นี่ละ
เอา
เอา
ไปทางนี้ดิ
อันนี้อุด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 
กินได้
กินบ่ปล่อยมือแม่ปล่อยมือแม่
เดี๋ยว
ยิงสองยิงสองเขามุมนะกักนี่พอดีเลยเหรอกักที่นี่มา
เข้ารถ เองบ่ย่านย่านแต่ซ่า
อุดใครว่าอุดเขากับตอคือเก่าล่ะ เขามากัก
โอ้โหรู้แล้วอ่ะ
อ๋อมันยิงสองมาได้อ่ะ สองก็แก่
โอ้ยไปแล้วกักสองตัวสามตัวอยู่ว่า
มาหยัง
นั่นละจบข้าวแล้วแหลมจบ
เขาขึ้นมานี่
จบแล้วมันจบแล้วครับ มันจบแล้ว
เอานั่นแหละให้เขาไล่กินนะ
มานี่
เอายางเองหมด
เอาคนละตัวเลยบัดนี้
เออ
ยางคนละตัว
เออ
ยางคนละตัว
เอาคนละตัวคนละ
เอาพุทธตัวสูสีแล้วไปยัยมึบ
เดี๋
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
ยว
ย
อย่า
เอาฮอดเราไปดิ
เขาแล้วตัวกินข้าวฮอตเนาะโอ้
เออ นี่ว่ะ
ย
เฮ้ยเจ้าสีคามแบบ
คนคือมาบัง
แมนแมนบัดนี้
โอ
เอ้้ยได้การครับ
เสมอเสมอเลย
ฮะ
เสมอ
ปล่อยกับบ่แพ้เจ้าบ่ชนะเจ้าจะเชื่อแล้วเนาะเนี่ย
น่ะ
เด็ดมันน้ำ เด็ดมาเจ้าก็แล้ว
ดูดปาก
ไอ้
การออกห้องแน่เลยวะ
เออเลย
กะก็เจี๊ยไก่มาถึงฮักแน่นอนอ่ะเนาะ
เออฉันว่า
มีสนามอ่ะ เขาไป
ต่อไหมครับ ไม่ฟรีหมด
ตัวยางวะ
หลุดฮอตเลยเห็นบ่
นี่
นี่เด้ เบิ่งแม่ยังในข้อเสือบ่
เห็นอยู่ ผมมีตัวอย่างเลยครับตัวสอบเป็นต่อ
เนี่ย เบิดหลาย
แล้ว เขางาน
ไปเอา
อี ไป
มันใจปะเนี่ยไปยัง ชั่วละชั่วละตาเนี่ย
ไปเอา
ปล่อยกินโลดปล่อยกินโลดเขามา โอ้ยขาดขาด
กินสามเนี่ย
เอากินเลยสอง
ขาด
เอากินตัวหลังมันก่อนนะ
เย
เบิดแล้ว
้
ขาดแล้วขาวะ
เอารวดเอารวดเอารวด
เอาเลย
โอ้มันเบิดตัวย่างแล้วทรมานมันเล่นอยู่นี่นะ
จับใกล้ๆเนี่ย เอามันจะย่างเลย
เป็นจับพัน
มันจะจ่อเดี๋ยวย่างใส่
ไปมุมนะ
จังครับ อาจารย์ย่างครับ
ไปตามเขา
เนี่ยรถเนี่ยปล่อยมือเจ้าจะว่างนี่
ยังบ่ว่างอยู่ห้วย
ใส่ ว่างแล้วเอาจังไหน เอาฮอดแล้วไปเอาฮอดรวม
โอ้เขาจับกินแท้ละ
จับกินใส่
จับดาก
จับเนี่ย
กินเบิดขยับ
ให้เขาจับไปที่ล่ะ
โอ้3 3 3เอารถ มันหลับขาบแล้ว
แพ้แล้ว
จะกินก็ไม่กิน
เดี๋ยวสิหาว่าจังหมาโคตรดีอีก เอา เรียนง่ายวะเรียนกับมือน้องอะ เรียนง่ายวะ
หมาคุณว่ะ
คุณจัด จับ เขา กินสองดีไหม กินสองดีไหมมา อ่ะ1 2 3ไม่สองนะ <laughs> เอาวางอ่ะ <laughs> บอกแล้วว่ามือนำวะ นี่หมากแรกเลยนะหมากแรกที่กินนะอาจารย์
จังคัก
เอาเปลี่ยนใหม่นะ
ก็บอกอยู่หมากอยู่ทุกคน
เอาถ้าเดินเนี่ยเอาให้เดินเดี๋ยวก็ตันอ่ะเอาเลยเอา
เร็วๆซะด้วย
เก่าวันนะเนี่ย มับ เรียบร้อยไปแย่สองนี้เนาะ เอาดิ
โอ้เสือย่านย่านย่านนะ
อยู่ในเงิน มันอันนั้นหลายอย่างแต่สติ๊กเกอร์เห็นอยู่
เอาเราฟรีนะเนี่ยเนาะ เอาฟรีนะเนี่ย เอาดิเอามันใจเอาบ้าง
กินตัวนี้ก่อนกินตัวนี้ก่อน กินสองเลยเนาะ
ฮะ กิน
เออกินสองเลยได้กินอีกตัวนึงอ่ะ
เฮ้ยเอาอย่างนั้นเหรอ
อืม
เขาได้กินนะอ๋อแล้วแต่เขา
ไปไหน เอาเลย
กินนะ
สามกินสามกินสาม
บอ หนึ่งสองสามมา
เอา เอาละ ปานนั้นเลยเป็นโค้ชเขา
มึงมีเงินกินเขาหรอปะนะจม
ออกตัวก้อนตลอด
เอองั้นบอกกูเบิ่งมาหลายทริปแล้ว กูเบิ่งแต่เพิ่นมานั่งหลีกับมึงแล้ว เล่นกับกูเนี่ยกูแพ้ก็ออกก่อนชนะก็ออกก่อน กูถึงแพ้เราตลอดอ่ะ
มันเป็นเหลี่ยมมันเป็นเหลี่ยม
ไปกินเลย ไป
เอา
เอากิน
เขากินคอมึง
ไปพี่ไปไป
ก็สามเจียวสอง
เอาผมมีตัวอย่างเลยปะเนี่ย
นี่ก็ย่างมาพี่ตัวเดียวนะเออ
สามมัน
ตามใจ
มานี่ละ
ตามใจ
นี่เงี้ยตัวนี้ก่อนนี่
มาเนี่ยมา
เงี้ยไปเงี้ยไปรูดเขาเดี๋ยวเขาฮอตไปเร็วเงี้ยไป
นี่ใส่
เขามีตัวยางเขาเงี้ยไปเหลือเงี้ยตัวนี้
เนี่ยมาเนี่ยมา
เนี่ยมา
สองไปไป
ยิงบ่ย่าน
ไปดิเป็นยังไง
เออ
เอา
บ่ฮอดว่ะเนาะ
เอาขยาว
ตรงเวลาไปจังหน่อยก่อน
นั่นละเออเพิ่นก็มีตัวอย่างตัวเดียว
ไปบัดนี้
ตรงเวลาไป
มีตัวยางแล้ว มันจะกินสามเอามาทางนี้
ไปดิเป็นยังไง
ใส่สาม
ได้คือเราหั่นล่ะเอ้า
ต้องตรงวัดกัน
สามสาม
ไป
เอากินเลยพี่ตัวหนึ่ง
แล้ว
เอาต้องได้ตัวหนึ่งแหละสองตัวเนี่ย
ได้
หนีไปไหน
มีไปไหนหนีหัวต้นนั่นแหละ
ลบลบลบ
จะลุกจะลุก
ได้อีกตัว
กินอีกจังน้อยได้ไหม
ใส่
จับกินเลย
เอ้ยเฮ็ดหยังล่อๆถอยๆอยู่
จับกินเลย3-2จับกินเลยเนี่ยนะ จับกินหันน่ะ
กูแล้วกันไป
จับกินเลยหันน่ะ
เลี้ยงแล้วไว้ก่อน
เรายาเนี่ย
เฮ้ยเลี้ยงไปไม่ได้เล่นตอนนี้เนี่ยเนี่ย ยา
เออจับกินเลยเนี่ยเปิดมาได้แล้ว
เขากินพี่คือเราไว้
เอา
มานี่ก่อน
มาเข้าหลายกลัว
ไปไปไป
มึงสิอ้อยให้หยังยัน
ตายเดียว
ถือมีดไปยี่แหลมเลยเนี่ย รอไปนะ
เอาออกไปจับดาบเลย
โอ้
เอาไปตันภาคที่สามเออ
จะไปหาจับกินเนี่ย
จะไปฮอตก่อน ไปฮอตไปฮอต ย่างไปเรื่อยๆจับดาบ
หากิน
เอาไหม เอาให้มันจบเอาจับกินรถ
มันกินฮอตคอย
มึงก็บ่ถามมันนำนวาพลาสติกขึ้นไปทางเทิงอ่ะพิมพ์เข้าไปนวาพลาสติกอะโรงงาน
3-2ผมว่าไม่
นวาพลาสติกมันแค่กล่องเสือ
ว่า
เลาะ
โอ้สอง
ไปเข้าไปไปนี่